สวัสดีครับลูกค้าจากเพจ PJ.ELECTRICAL นะครับ วันนี้มีส่งอีก หนึ่งงานนะครับตัว DC-AC-Solar สีครีมนะครับ แบบ 120 แอมป์ ครับ ประกัน 1 ปีนะครับ ก็แถมที่ชาร์จเนาะเปลี่ยนหัวไปให้ แล้วก็อันนี้เป็นกล่องใส่ฟิวส์แล้วก็ หัว ต่อ จากแผง solarcell นะครับ โอเคนะครับ อันนี้หัวชาร์จเปลี่ยนไปให้เป็น power con เหมือนกันนะครับรับกระแสได้เยอะ ก็เดี๋ยวส่งเป็น 2 ชิ้นนะครับ กล่อง แบตไปกล่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัว power box ไปอีกกล่องหนึ่ง ไปถึงลูกค้าก็จับวาง ท่านนี้เลยนะครับ จะมีโฟมอยู่ลูกค้าก็เอาโฟมยัดได้นะครับ มีโฟมใส่มา กัดเคลื่อน แล้วก็ต่อ เอาสายมาเสียบได้เลย ไม่ต้องกลัวต่อผิดนะครับ เพราะว่ามัน มีร่องบังคับอยู่แล้วนะครับ โอเค ถึงก็ เวลาจะใช้งานนะครับ หรือว่าจะชาร์จ ก็จะต้อง on field breaker นะครับ เพราะว่าเห็นว่ามันจะเป็นทางผ่าน ไปที่แบตเนาะ นั้นก็ต้อง เปิดทั้งใช้และก็ชาร์จนะครับ ไม่เปิดไฟก็ไม่เข้า ไฟไม่ออก นะครับ <coughs> โอเค ใช้งานก็ กดเห็นนะอันนี้มันยกอยู่นะครับ ก็เดินข้ามไม่ได้ ไฟก็เช่นกัน จะใช้งานก็กดลงมาปุ๊บให้มันเรียบ นะครับ ก็ใช้งานได้ เวลาไม่ใช้ก็กดตัวนี้ ให้มันเด้งขึ้นนะครับ ใช้ก็กด เลิกใช้ก็ แค่นี้เองครับ ง่ายๆครับ ถ้าไม่ได้ใช้งานนานๆเป็นเดือนก็ ชักอันนี้เลยก็ได้นะครับ เพื่อความมั่นใจครับ ถอดออกไปเลยนะครับ โอเคงานกดปุ๊บ ถ้าลูกค้าเปิดตัวนี้ นะครับ หน้าจอก็จะติดขึ้นมา ทันทีนะครับ เพื่อบอกว่า ลูกค้าเปิดเบรกเกอร์อยู่นะ ใช้หรือเปล่า เพื่อลืมกันลืมนะครับ จะได้ ถ้าไม่ใช้จะได้ลงไปปิดมันนะครับ โอเค จะใช้งานก็กด ตัวนี้ ก็มีสองฝั่งเนาะฝั่งนี้ จะมี quick charge นะครับ2ตัว4ช่องนะครับ แล้วก็เป็นตัวตัดปลั๊กที่บุหรี่แล้วก็แจ็ค DC เหมือนกัน2ฝั่งนะครับสวิตช์แยกกัน เปิดก็ติดนะครับ เปิดตอนนี้ก็ติดนะครับ โอเคอันนี้ลองเลยนะครับ DC ก็ USB ก็เสียบเลยนะครับ ปึ๊บนะครับ ติดแล้วนะครับ โอเค อันนี้เป็นแบบปิดเปิดได้ด้วยนะครับ ปิดเปิดได้ โอเค ครับเหมือนกันสองฝั่งนะครับ แจ็คจุดบุหรี่ก็จะเป็น ปลายที่เป็นลักษณะแบบนี้ครับลูกค้าก็เอามาเสียบตรงนี้ได้ นะครับ ให้ไฟติด นะ อันนี้ แจ็ค DC ไว้ทำอะไรนะครับแจ็ค DC ตรงนี้นะครับนะฝั่งนี้ แจ็ค DC ก็เอาไว้ นะ เป็นพวก หลอดไฟ นะครับ หลอดไฟพัดลมอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ว่า ปลายสายเป็นแจ็ค DC แบบนี้ก็ใช้ได้นะครับ เอามาต่อได้ นะครับ นั้นเหมือนกันสองฝั่ง โอเค นะครับ อันนี้เป็น ที่ชาร์จนะครับที่ผมบอกว่าผมเปลี่ยนขั้วไปให้ แล้วก็เสียบ ง่ายๆมือเดียว นะครับ บิดมันจะมีล็อกอยู่นะครับลูกค้า เวลาจะถอดก็ดึงตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็บิดกลับ นั่นเองมือเดียวนะครับ ใช้ก็หมุนปึ๊บแค่นี้ ง่ายๆ อันนี้ก็เป็นsolar cell input เนาะที่ผมให้หัวไป ก็เอาสายบวกลบมาต่อข้างในนี้ง่ายๆ ขันเข้าไปได้เลยมีน็อตล็อกอยู่นะครับ ก็เสียบ นะครับ เดี๋ยวคลิป ตอนชาร์จมีอีกคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวส่งให้ลูกค้าดู ฝั่ง DC ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ปิดเปิดใจกัน ทีนี้มาดู AC นะครับ AC ก็จะมี สวิตช์อยู่ตรงนี้ นะครับ เอาไว้เปิดตัว อินเวอร์เตอร์กับพัดลมนะครับ ถ้าเปิด เนี่ยจะยินเสียงพัดลมดังเนาะไฟ สีฟ้าติด ลองฟังเสียงใหม่ก็ได้ เงียบไฟสีฟ้าไม่มีนะ เงียบ ไฟสีฟ้าขึ้นมีเสียงพัดลม อันนี้อินเวอร์เตอร์ ติดแล้วนะครับ ลูกค้าเปิดอินเวอร์เตอร์ปุ๊บนะครับ เห็นว่าไฟตรงนี้จะติดขึ้นมาทันทีนะครับ อันนี้ก็ต่อเผื่อไว้ถ้าเห็นไฟติดแสดงว่าอินเวอร์เตอร์เปิดอยู่เนาะแล้วก็จะมีเสียงด้วย ไม่ใช้ก็จะปิดนะจะได้ไม่เปลืองพลังงานนะ แล้วก็จะได้ไม่ร้อนด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าจะใช้งานก็เปิดครับ สังเกตหน้าจอตอนนี้ดับอยู่เนาะ แล้วก็กดนี่เปิด หน้าจอติดละ ติดอันนี้ก็ใช้ได้ ก็เสียบไปใช้ได้เลย สูงสุด 350 วัตต์นะครับ ผมใส่ฟิวส์ดักไว้ให้ครับเพื่อ ป้องกัน อินเวอร์เตอร์เราให้อยู่กับเรานานๆนะครับ ถามว่า 350 วัตต์นี่มันเยอะขนาดไหน เปิดทีวี เปิดพัดลม พัดลมนี่ 50 วัตต์ก็ได้ 5-6 ตัวครับ เปิดไปเลย เยอะไหม นะครับเพราะนั้น เหลือๆแล้วถ้าใช้งานปกติ นะครับ ถามว่าถ้าลูกค้าใช้ โหลดขนาด 300 วัตต์เนี่ย แบตก็จะหมดภายใน 4 ชั่วโมง เพราะแบตเรา 120 แอมป์นะครับ ก็จะมีพลังงานประมาณ 1,200 วัตต์ฮาวนะครับ 1,200 หาร 300 ก็ 4 ก็จะเหลือ 4 ฮาว 4 ชั่วโมง นะครับ โอเค นั้น 300 นี่ก็เหลือเฟือแล้ว แบตเราแค่นี้นะครับ โอเค อีกอย่างหนึ่งเวลาเปิด อินเวอร์เตอร์ครับ ถึงว่าเราจะมีพัดลมช่วยแล้ว แต่เพื่อให้ ตัวมัน อินเวอร์เตอร์มันไม่ร้อนเนาะ ให้มันสบายๆตัวก็แค่เอาอันนั้น ขวา เอากล่องมาลองฝาไว้ ลมจะได้เข้า ง่ายออกง่ายถ่ายเท จะได้ไม่ร้อน เพื่อยืดอายุการใช้งานอินเวอร์เตอร์ให้อยู่กับเรานั้นนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับลูกค้า มีอะไรก็สอบถามได้ตลอด นะครับ สนใจก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับ 085-8622-644 ทั้ง โทรและไลน์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ